สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม MSC Channel นะครับตอนนี้นะครับผมคนดูรวมของช่องเรานะครับผมก็ถึง 20,060 คนดูแล้วนะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคนที่ติดตามผมหรือว่าคนอื่นจะเห็นเป็นขึ้น 20,060 หรือเปล่านะครับแต่ของผมมันเห็นนะครับผมซึ่งผมก็ขอขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมที่ติดตามแล้วก็ ดูคลิปผมมา แทบจะทุกคลิปหรือว่าดูแบบบางคลิปก็ได้นะครับผมก็ขอขอบคุณ จากใจมากๆเลยนะครับผมที่ทำให้คนดูรวมทั้งหมดของช่องผมถึง 20,060 คนดูนะครับผมผมก็ขอขอบคุณด้วยจริงๆนะครับผม ก็คลิปนี้ก็มาสั้นๆเพียงแค่นี้นะครับผมก็ มาขอบคุณท่านผู้ชมนะครับผมที่ ดูคลิปผมนะครับผมแล้วก็กดติดตามผมมาแบบนานๆเลยนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอาจจะมาสั้นหน่อยนะคลิปนี้ก็แค่มาขอบคุณ คนติดตามแล้วก็คนดูของผมนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะครับผม แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย